แฉสนั่น พิธีกรดังโดนสั่งปลดทุกงาน ผู้ใหญ่ไม่ปลื้ม ล่าสุดหนุ่มกรรชัยเคลื่อนไหวทันที เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายๆคนต่างให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก เต๋าทีวีพูลได้ออกมาหย่อนข้อความปริศนาว่า พิธีกรดังอักษรย่อสองพยางค์โดนสั่งปลดทุกแพลตฟอร์มเหตุผู้ใหญ่ไม่ปลื้ม พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า พลาดงานเดียวแล้วจอดไปตลอดชีวิต งานนี้จะเป็นพิธีกรคนไหนต้องมารอดูต่อไป งานนี้แห่เดากันสนั่นเลยทีเดียวว่าใคร และหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงคือหนุ่มกรรชัย พิธีกรดัง ซึ่งล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้ออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้แล้ว พร้อมกับได้ระบุว่า อะไรอะไรก็เราสินะ ไม่คิดว่าเป็นไอ้ป๋องบ้างหรอ มันชื่อกพลนะ แฮชแท็กอยู่ดีๆก็ตกงานว่างั้น แฮชแท็กผู้ใหญ่ไม่รักซะงั้น เรียกได้ว่าพี่หนุ่มกรรชัยออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ชัดเจนแบบนี้แล้ว เลิกพุ่งเป้ามาที่นี่ได้เลยจ้า ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ